ไปเข้าในรายวิชาค่ะ แล้วก็ได้เป็น business model เล็กๆออกมาค่ะ แล้วก็ตัดสินใจทำต่อ พอในแคมป์เนี่ยมันก็เป็น business model อีกแบบหนึ่ง พอที่เราจะต้องเข้าไป StartUp Thailand League เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่าที่มันค่อนข้างมากค่ะ มันก็ต้องทำการบ้านหนักมาก ก็จะมี service อื่นๆที่เข้ามาช่วยทำให้ทางคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปคืนทุนไวขึ้น
สวัสดีครับ ผมกมลวัฒน์ตุลยสุวรรณนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม StartUp Thailand League อีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้โอ้โห เรื่องราวน่าสนใจเช่นเคยนะครับ และเดี๋ยววันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะได้มาพบกับเขานะครับ เอาใจช่วยเขากันครับสำหรับสตาร์ทอัพคนนี้นะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ต้นนุ่นนะคะ กัลย์สุดา ฤกษ์ศรีค่ะ ซี อี โอ และ Co-founder จาก Washway ค่ะ บริษัท วี วิล ลอค ยู จำกัดนะคะ เป็น ทำธุรกิจ เอ่อ ระบบแพลตฟอร์มบริหารจัดการร้านสะดวกซักค่ะ แล้วก็แฟรนไชส์ร้านสะดวกซักด้วยค่ะ Washway ค่ะ
น่าสนใจมาก ร้านสะดวกซัก ผมไปติดอยู่กับคำคำหนึ่งคำว่า we will rock you คำนี้ผมรู้สึกว่ามันดูมีพลังมากเลย แล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้สึกว่ามันเป็นคำคุ้นหูมากๆ มันมีที่มาที่ไปยังไงฮะสำหรับ we will rock you
คือเอาคำนี้นะคะมาตั้งเป็นชื่อบริษัท เพราะว่าอยากจะให้กำลังใจ ทีมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ ในการแบบสู้ต่อไปแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ผมเชื่อครับว่าวันนี้หลายๆคนที่กำลังชมอยู่เนี่ย เขาจะต้อง We will rock you เชียร์คุณต้นนุ่นแน่นอน ต้นนุ่น บริษัทของต้นนุ่นคือบริษัทแพลตฟอร์มในการจัดการเกี่ยวกับร้านสะดวกซัก เล่าให้ฟังหน่อยครับ มันจัดการยังไง มันเป็นยังไงฮะ
เอ่อ Washway อะค่ะ เราเป็นตัวระบบไอ้ ที่บริหารจัดการร้านสะดวกซักนะคะ โดยการที่นำเอาตัวบอร์ด ไอ โอ ที อะค่ะ ไปเชื่อมต่อกับตัวเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้านะคะ เพื่อที่จะควบคุมค่ะ แล้วก็เช็ครายได้ค่ะ แล้วก็ดูสถานะเครื่องซักผ้าค่ะ ว่าตอนนี้ เอ่อ เครื่อง machine เนี่ยทำงานยังไงบ้างอะนะคะ ค่ะ เป็นการบริหารจัดการร้านได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ปลายนิ้วค่ะ
ระหว่าง We Will Rock You ไปจนถึงร้านไปจนถึงผู้บริโภคมันมีขั้นตอนยังไงบ้างอ่ะคุณต้นนุ่นเล่าให้ฟังหน่อย
มันก็จะมี user ที่มาใช้ร้านสะดวกซักอะนะคะ ก็จะตัว user เนี่ยเขาก็จะสามารถเช็ค status เครื่องซักผ้าได้ แล้วก็จ่ายเงินออนไลน์ได้ เพื่อทำให้เขาเนี่ยมีความสะดวกสูงสุดอะนะคะ เขาสามารถแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ไม่ว่าจะถือมือถือมาถือเงินแบงก์มาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จ่ายได้หมดนะคะ user ก็จะได้รับความสะดวกสบายค่ะ แล้วก็เช็คเหมือนจัดการเวลาตัวเองได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อ สิ่งที่ user จะได้รับนะคะ แล้วก็มาจนถึงเจ้าของร้านค่ะ เจ้าเจ้าของร้านก็จะสามารถดูได้ว่าวันนี้มีรายได้เข้าเท่าไหร่ เครื่อง พร้อมที่จะให้บริการไหมต้อง maintenance ตรงไหน แล้วก็เครื่องทำงานปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากธรรมดาสมัยก่อน ภาพมองในมุมของ บี ทู บี เจ้าของร้านก็ต้องมาไขตู้นับเหรียญเอาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมาดูว่าสินค้าตรงนู้นตรงนี้เหลืออะไรบ้าง วันนี้พอ วี วิล ลอค ยู พัฒนาแพลตฟอร์มมาให้กับเจ้าของร้านกลุ่มนี้ เขานอนอยู่บ้านเฉยๆ อยู่ที่ออฟฟิศเฉยๆ เขาสามารถเช็คได้หมดว่าอ่ะเงินเข้าเท่าไหร่ ของเป็นยังไง ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างอ่ะส่วนผู้บริโภคที่เดินเข้ามาจากเมื่อก่อนเดินเข้ามาต้องมานั่งรอ อันนี้ก็เช็คเวลาได้ต้องมานั่งไม่มีเหรียญต้องไปแลกเงิน อันนี้ก็สามารถสแกนหรือว่าจ่ายได้ทุกช่องทาง ทุกอย่างก็สะดวกสบายขึ้น ผมพูดถูกไหม
ถูกค่ะ
เหตุผลหรือแรงบันดาลใจครับ ในการที่มาเป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับ ร้านสะดวกซักมันเริ่มต้นขึ้นมาจากตรงไหนอะคุณนุ่น ทำไมต้องเป็นโมเดลตัวนี้
ที่เกิดเป็นธุรกิจนี้นะคะ ก็ มันเริ่มมาจากที่ สมัยเรียนมหาลัยอะค่ะ คือหนูก็เรียนวิศวะค่ะ แล้วก็อยากที่จะประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักธุรกิจสตาร์ทอัพอะไรนะคะ แยกไม่ออกว่าไหนคือสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี ก็ได้มีโอกาสไปลงเรียนรายวิชาหนึ่งนะคะ ในมหาวิทยาลัยที่ที่เป็นรายวิชาเกี่ยวกับผู้ประกอบการเทคโนโลยีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ก็ก็ลองลงไป เพราะว่าคิดว่าวิชานี้น่าจะตอบโจทย์เราเผื่อที่เราเรียนจบปุ๊บจะจะเก็บเงินได้สักก้อนจะเอามา ช่วยในการที่จะทำธุรกิจตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ พอลงไปก็วิชานี้ค่ะสอนให้รู้จักว่าเออสตาร์ทอัพคืออะไรมีธุรกิจอะไรบ้างที่เป็นสตาร์ทอัพที่ที่เขาเอาไอเดียมาแก้ปัญหา แล้วก็นำไปเป็นธุรกิจได้อะไรเงี้ยค่ะ อย่างพวกธุรกิจดังๆที่ถ้าหนูขออนุญาตพูดถึงก็เป็นพวกเอ่อ Grab Line Man Airbnb อะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็โอเคโอ้มันว้าวจัง มันเอาปัญหามามาทำเป็นโมเดลธุรกิจได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งวิชานี้ค่ะ พอพอเรียนไปเนี่ยมันจะไม่มี มันจะสอบเก็บคะแนนไม่เยอะ แต่จะใช้วิธีการที่เราต้องเข้าค่ายแล้วก็เก็บคะแนนจริงๆในคนที่เข้าค่ายที่เรียนวิชานี้จะต้องหาปัญหาที่ตัวเองอินนะคะ มาทำเป็น business model อะไรเงี้ย แล้วหนูก็อยู่หอในพอดีค่ะเรื่องตอนนั้น แล้วหนูก็ เจอปัญหานี้อยู่แล้ว เจอปัญหาเรื่องเครื่องซักผ้าอยู่แล้ว ทุกคนที่อยู่หอในต้องเจอปัญหานี้แน่ๆ แต่ว่าพอดีหนูคิดว่าเออปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เราแบบอยากแก้มาก รู้สึกว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้าเรารู้ว่าเครื่องซักผ้ามันมันเสร็จตอนไหน ตอนนั้นคิดแค่นั้นนะคะ รู้แค่ว่าเออมันน่าจะดีนะ ถ้าเกิดว่ามันจ่ายออนไลน์ได้ จะได้แบบขี้เกียจพกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นเอาปัญหาเนี้ยไปเข้าในรายวิชาค่ะ แล้วก็ได้เป็น business model เล็กๆออกมาค่ะ แล้วก็หลังจากที่ present ไปแล้ว แล้วก็ คุยกับทีมแล้วมีมีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะเกิดขึ้นได้ไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเราก็เลยคุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็เลยพาเข้าไปประกวดเป็น StartUp Thailand League ค่ะ
อ่ะโอเคเมื่อกี้เล่าแล้วว่า แรงบันดาลใจ ในการทำธุรกิจตัวนี้เป็นยังไง วันนั้นเคยคิดถึงคำว่า สตาร์ทอัพ ไหมมันมีแรงบันดาลใจในการอยู่ดีอยากเป็น สตาร์ทอัพ ไหมหรือว่าอะไรก็ได้
วันนั้นไม่มีค่ะเพียงแต่เรามีความตั้งใจว่าเออเราเราอยากเป็นผู้ประกอบการค่ะสมัยหนูเด็กๆหนูมีโอกาสได้ดู เอ่อหนังเรื่องวัยรุ่นพันล้านที่คุณต๊อบเอา เอ่อสาหร่ายมาทอดอะไรประมาณนี้ค่ะคือคือก็แค่คิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากยืนได้ด้วยตัวเองมากกว่าค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็น เอส เอ็ม อี หรือ Startup แต่แต่เพียงตอนนั้นน่ะเราเรามองว่า อาจจะแบบอาจจะไม่ใช่วิถีของเราที่จะทำงานประจำไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ คุณต้นนุ่นว่าไอ้ตอนเริ่มต้นไปสู่ Startup Thailand League เนี่ยมันไปเจออุปสรรคยังไงบ้าง มันมีเรื่องราวยังไงบ้างเนี่ย คุณต้นนุ่นไปหาเพื่อนร่วมทีมไป ปั้นโครงการแข่งไปเจออะไรมาบ้างครับ แชร์หน่อยฮะ
ระยะเวลากว่าที่จะได้ประกวด Startup Thailand League นะคะก็เป็นเวลานานหลายเดือนพอสมควรค่ะพอในแคมป์เนี่ยมันก็เป็น business model อีกแบบหนึ่ง พอที่เราจะต้องเข้าไป Startup Thailand League เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่าที่มันค่อนข้างมากค่ะก็เป็นเป็นหลักแสนอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า มันก็ ต้องต้องต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้มันสมจริง ไปเหมือนเหมือนแผนธุรกิจมันต้องมีความเอ่อสมจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตรงนี้ค่ะเป็นความยากตรงที่ตัวของเราเองหนูเองทีมเองก็ยังไม่มีใครมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็ก็เลยทำให้ ความความยากก็คือเราต้องทำการบ้านหนักมากก็คือต้องวิ่งวิ่งเข้าไปคุยวิ่งเข้าไปหาคนที่มีประสบการณ์ก็คือต้องแบ่งทีมกันเลยค่ะคนหนึ่งก็ต้องไป validate กับลูกค้าที่มาใช้แบบเป็นร้อยคนนะคะแล้วก็พยายามไปคุยกับเจ้าของร้านซักผ้าเนี่ยเป็นแบบเป็นสิบสิบเจ้าหอพักก็เป็นสิบสิบเจ้าเพื่อที่จะหาให้ได้ว่ามีคนเขาคิดว่าสิ่งที่เราพยายาม เอ่อสิ่งที่เราทำเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นปัญหาไหมก่อนพยายามพยายามที่จะพูฟให้ได้ว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหาน่ะ กลุ่มลูกค้าทั้งสองฝั่งเขาคิดว่าเป็นปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ค่ะเป็นความยากพอโคคุยอยู่นานค่ะกว่าจะเจอว่าเออมีแพทเทิร์นซ้ำๆที่มันเป็นปัญหานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอามาปรับใช้ตรงตรงนี้ค่ะก็ก็ทำให้แบบหนูว่าก็เป็นความยากเพราะว่ามันมันเป็นตัวพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราคิดน่ะเรามโนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บังเอิญโชคดีว่า สิ่งที่เราทำแล้วก็เรากับทีมพยายามที่จะไป validate อ่ะมันก็ไปได้สิ่งที่เป็นความจริงขึ้นมาค่ะมันก็เลยได้แบบปัญหาของทั้งสองฝั่งมาอย่างที่หนูเล่าให้ฟังช่วงต้นสิ่งที่มันเกิดช่วงต้นเนี่ยก็มาจาก insight ของ กลุ่มลูกค้าทั้งสองคนค่ะ
วันนั้นเราเจอปัญหาแล้ว เราไปแข่งขันใน Startup Thailand League แล้ว ไปเจอทีมอื่นๆที่เขาแข่งกันเก่งๆ แล้วก็ไปเจอ เอ่อพี่ๆในสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติเออเป็นยังไงบ้างอ่ะช่วยแชร์เพิ่มเติมให้ฟังหน่อย
หลังจากประกวด StartUp Thailand League ก็ได้มีโอกาสที่จะยื่นยื่นเรื่องเข้าไปเหมือนขอทุนในใน step ที่มันมากขึ้นในในในตัว เอ็น ไอ เอ นะคะก็บังเอิญได้เข้าร่วมโครงการกับทาง เอ็น ไอ เอ หลายอันนะคะก็อันนึงก็ที่ที่เป็นโครงการเหมือนเตรียมความพร้อมสำหรับการขอรับทุนสนับสนุนก็ได้มี การเข้าค่ายอะค่ะเข้าบูตแคมป์ประมาณเจ็ดวันนะคะก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดิมทีก็คือพวกหนูก็ เหมือนประกวดเสร็จเราก็ยังแบบไม่มีความรู้ว่าเอ้ยสมมติว่าถ้าเราได้เงินหนึ่งแสนมาปุ๊บเราจะเอาไปทำอะไรดีหรือเหมือนกับว่าเราจะวางแผนที่จะทำยังไงให้ให้ product มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็บังเอิญได้ได้เข้า bootcamp ตรงนี้แล้วก็ตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็มี วิทยากรนะคะเข้ามาสอนเรื่องของ Finance ด้วยเรื่องของ Business Model ทั้งหมดวิทยากรที่เข้ามาทั้งหมดก็เป็นสตาร์ทอัพตัวจริงด้วยค่ะมีการแชร์ด้วยว่าเราจะ growth ยังไงเราจะ evaluation บริษัทยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะเป็น เป็นเหมือนกับตรงนี้ค่ะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดไปค่อนข้างมาก
ไปฝึกวิชากับ StartUp Thailand League มาแล้วไปฝึกวิชากับสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติมาละ พอมาเป็นผู้บริหารเจ้าของธุรกิจจริงๆ พบเจออะไรบ้างครับที่มันเป็นอุปสรรคและมันยากแตกต่างเล่าให้ฟังหน่อย
กลายเป็นว่าพอตอนประกวดเนี่ยหนูว่าตอนประกวดตอนเรียนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็จะมันก็จะเหมือนมีความแบบเหมือนมันจะชิลกว่าตรงที่ถ้าล้มมันล้มบนฟูกแต่ว่าถ้าตอนทำจริงเนี่ยมันมีการจ่ายค่าใช้จ่ายออกไปจริงๆอย่างเช่นเวลาที่แบบเราทำสมมุติว่าเอ่อ prototype เราเนี่ยหนูก็มีหลายเวอร์ชันแล้วแต่เวอร์ชันแรกๆสมมติที่ไปติดสาขาแรกเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจว่าแบบ เงินเรามีเท่านี้เราอาจจะต้องเอา feature นี้นี้นี้หนึ่งสองสามเพื่อที่จะให้มันแบบได้ก่อนสาขาสองสามแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆจนเจอ stable ถึงถึงจะเริ่มปรับตามทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบต้องตัดสินใจให้ดี ไม่งั้นเนี่ยคือทุกการตัดสินใจมันมีผลกับเงิน ของ cash flow ของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าพอทำจริงๆเนี่ยมันก็จะ มีความเครียดมากขึ้นซีเรียสมากขึ้นต้องวางแผนให้เยอะขึ้นแล้วก็ต้องพยายามคิดหลายมิติมากขึ้นแล้วก็เวลาไปเจอลูกค้าเนี่ยมันจะมีความแบบเราจะไม่มีความเคอะเขินไม่มีความ อายเท่าตอนที่ทำเป็นเป็นตอนช่วงแรกๆค่ะเพราะตอนนี้เราต้องการอยากได้ลูกค้าจริงๆก็ต้องมีความแบบตื้อจีบบ้างบางคนก็คือคุยไม่ได้จบตั้งแต่แรกก็คุยมาหลายเดือนกว่าจะได้อะไรเงี้ยค่ะก็มีหลากหลายปัญหาไม่ว่าจะเป็นเออเราเจอคู่แข่ง เริ่มแบบเออเขาก็ไปทางนี้แล้วเราล่ะเราจะสเกลไปทางไหนเราจะเติบโตไปยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขามีจุดแข็งตรงนี้เรามีจุดแข็งตรงนี้เราจะเดินไปยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นความ ที่ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นด่านที่ยากขึ้นกว่าตอน ช่วงต้นๆนะคะเป็นเหมือนเราได้ผ่านด่านที่หนึ่งสองแล้วตอนนี้เป็นด่านถัดมาเราเราจะก้าวผ่านแล้วก็ไปต่อยังไงให้มันไปได้ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงเป้าหมายนะครับ คุณต้นนุ่น เป้าหมายความสำเร็จที่คุณต้นนุ่นวางไว้ คุณต้นนุ่นวางไว้ว่าจะก้าวไปถึงเป้าหมายในระดับไหนครับ
ก็จริงๆเป็นเป้าหมายที่คุยกับทีมนะคะแล้วก็เป็นเป็น passion ส่วนตัวว่าเราเองก็เข้ามาทำธุรกิจด้านนี้ก็อยากจะเป็นเหมือน Laundry Chain Service ค่ะอยากจะทำเกี่ยวกับร้านที่เกี่ยวกับซักผ้าทั้งหมดครอบคลุมในเรื่องของซักผ้าทั้งหมดถ้าเข้าไปให้ได้ถึงขนาดนั้นเลยค่ะก็ก็ปัจจุบันก็กำลัง วางแผนแล้วก็ มี product ที่ที่ที่ครอบคลุมในส่วนนี้อยู่ค่ะ
วันนี้ถ้ามีเค้กสักก้อนหนึ่งเป็นเค้กของ แวดวงธุรกิจซักผ้าเนี่ย คุณต้นนุ่นเข้าไปได้ในกี่ส่วนละ
ในโลกของจักรวาลการซักผ้ามันมี service ซ่อนอยู่เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ทางเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเปิดตัวด้วยธุรกิจสะดวกซักที่ที่คล้ายๆกับเจ้าที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆทางเราก็พยายามทำ ทำอย่างหนักมากที่จะมี service อื่นๆที่ที่ไม่เหมือนนะคะถ้าถ้าถ้าแบบว่าคนที่ดูอยู่อยากรู้หรือคนที่สนใจอยากอยากเปิดธุรกิจซักผ้าเนี่ยอยากให้มาคุยกับหนูก่อนว่าจริงๆหนูมีอะไรที่ช่วยให้ให้ตัวแฟรนไชส์เนี่ยไปได้แล้วก็ไม่ได้แบบทำให้เหมือนกับว่าเปิดเฉยๆเจ้าของก็เอาเงินค่าแฟรนไชส์ไปแต่ว่าลูกค้าเอ่อลูกลูกแฟรนไชส์เปิดไปแล้วก็ แบบไม่ค่อยได้ค่าตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคือหนูจะสื่อว่าในในเค้กก้อนนี้มันมีอีกเยอะมากแล้วก็เราเรามองว่าในเค้กก้อนใหญ่ของจักรวาลซักผ้าเนี่ยมี มีด้วยกันแบบสองสามสองสามส่วนนะคะตัวเราตอนนี้เข้าไปสองส่วนแล้ว ค่ะแล้วก็ส่วนที่ส่วนที่สามที่หนูมองว่าเออเราเรายังไม่ได้เข้าไปได้ก็คือในฝ่ายของการผลิตอะค่ะคือเราไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องเพียงแต่ว่าเออเราก็พยายามที่จะไปหา ไปหา partner ไปหาซัพพลายเออร์ค่ะ
ผมชอบมากเลยกับคำว่าจักรวาลซักผ้าของคุณต้นนุ่น คุณต้นนุ่นครับ เอ่อ ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของ อันนี้ถ้าเล่าได้เล่าให้ฟังหน่อยนะ ถ้าตอนนี้มีคนที่กำลังเป็นสตาร์ทอัพอยู่แล้วเขาเกิดเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับซักผ้าด้วยก็ฟังอยู่นะครับ หมัดฮุกความแตกต่าง หมัดเด็ดของคุณต้นนุ่น ที่ทำให้ We Will Rock You แตกต่างจากคู่แข่ง เออ มันคืออะไรครับ
ความต่างก็คือเราเราก็มี service ที่พยายามที่จะให้คนที่เปิดแฟรนไชส์กับเราอะค่ะเขาคืนทุนเร็วค่ะ ตรงตรงนี้หนูก็คิดว่า เบื้องต้นก็มีอยู่แล้วค่ะว่าเราพยายามไปหา partner หลายๆเจ้าที่ที่เหมือนทำให้เอ่อมันมันพอเขาเปิดแฟรนไชส์ตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเปิดแฟรนไชส์ Washway ปุ๊บก็จะสามารถที่จะเหมือนด้วยความที่เรามี partner หลากหลายอะค่ะก็ก็สามารถที่ที่จะตัวตัว user ที่มาใช้เนี่ยก็จะสามารถนำแต้มหรือนำอะไรบางอย่างไปใช้กับ partner เราแล้วก็มี service ที่ co กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะตัวตัวแฟรนไชส์ที่ที่เปิดเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับคืนทุนไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แล้วก็มีมีมีแบบ มีก็จะมี service อื่นๆที่เข้ามาช่วยทำให้ทางทางทางคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปคืนทุนไวขึ้นอันนี้อันดับหนึ่งที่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 เป็นจุดที่เราตั้งใจหนูว่าจริงๆหลายๆเจ้าที่ที่เขาทำธุรกิจสะดวกซักอะหนูว่าส่วนใหญ่เขาก็คงพยายามอยากจะให้ลูกค้าเขาคืนทุนไวอยู่แล้วซึ่งซึ่งนั่นก็เป็นความตั้งใจที่เหมือนกันแต่คือคือหนูว่าก็มีทั้งมีมี product ให้เลือกหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเหมือน เหมือนคนที่มีงบไม่เยอะเหมือนกับว่าเริ่มต้นได้ด้วยเงินที่อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทเนี่ยก็สามารถเปิด แฟรนไชส์นี้ได้แล้วประมาณนี้ค่ะจะไปจนถึงหลักสามล้านค่ะด้วยด้วยความที่เราเนี่ยมีตัวเลือกให้เยอะอะค่ะแล้วก็เป็นเหมือนเราเราเหมือนพยายามที่จะเคลื่อนที่ไวเหมือนไม่ได้ล็อกว่าต้องแบบ A B C เท่านั้นนะต้องแบบหนึ่งล้านสองล้านสามล้านก็คือเราเราเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะตาม budget ลูกค้าด้วยอันนี้ค่ะทำให้ให้ลูกค้ามีตัวเลือกแล้วก็สองคือเรามี service อื่นๆที่จะช่วยให้ลูกค้าคืนทุนได้ไวขึ้นตรงนี้คือเราก็พยายามทำการบ้านอยู่แล้วค่ะอยากจะไปแบบยั่งยืนกับลูกค้าค่ะแล้วก็สามคือ ซอฟต์แวร์ที่เราทำเนี่ยเราก็เป็นของคนไทยเองอะไรเงี้ยค่ะตรงตรงนี้คือคือหนูมองว่าอาจจะต่างตรงกับกับบางเจ้าที่ที่เขาเอาซอฟต์แวร์ของต่างประเทศเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะของเราก็จะถูกลงกว่าได้เพราะว่าคนไทยเป็นคนทำเองเขียนเองอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
ความยืดหยุ่นแล้วก็การตอบโจทย์ลูกค้าที่มีทุกไซส์ทุกขนาดเนาะ
ค่ะ
ต้องการฝากอะไรถึงรุ่นน้องที่กำลังจะเข้าสู่แวดวงธุรกิจสตาร์ทอัพบ้างครับคุณต้นนุ่นฝากได้เลยครับ
ขออนุญาตเอาตัวเองเป็นตัวอย่างก็คืออยากแบบหนูก็เป็นนักศึกษามาก่อนเหมือนกันหนึ่งคือเราไม่ยอมแพ้แล้วเราก็เชื่อมั่น ว่ามันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะอยากให้น้องๆที่จะเข้าสู่วงการเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันค่ะว่าเราสามารถที่จะ ทำมันได้แล้วก็ ไม่ว่าเราจะฝันอะไรเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นพยายามค่ะ
ขอบคุณครับสุดท้ายจริงๆครับขอบคุณ เอ็น ไอ เอ หรือสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติได้เลยครับคุณนุ่น
ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งตัวแทน บริษัทที่ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตจาก Startup Thailand League นะคะต้องขอขอบคุณ เอ็น ไอ เอ มากๆค่ะที่มีโครงการ Startup Thailand League เพราะว่าหนูเคยได้มีโอกาสคุยกับรุ่นพี่หลายๆคนที่เขาเป็น Startup รุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะก็ก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้ได้รับการสนับสนุนจาก Startup มาก่อนเหมือนกันก็กว่าที่เขาจะเติบโตล้มลุกคลุกคลานมาเป็น Startup หรือมาเป็นบริษัทที่ที่เป็น เอส เอ็ม อี ได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาใช้ความพยายามใช้ ใช้บทพิสูจน์ใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วบางบางเจ้าก็ล้มหายตายจากไปอะไรเงี้ยค่ะหนูมองว่า Startup Thailand League เป็นโครงการที่ดีค่ะที่จะช่วยทำให้เด็กที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมากคือมากกว่าเงินทุนก็คือเรื่องของความรู้เรื่องของเรื่องของเอ่อพื้นที่การทดลองอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าโครงการนี้ควรที่จะมีต่อไปเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่ที่ ที่เขาต้องการที่จะอยาก อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ประกอบการได้ไหมคือคือหนูว่า output เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นสตาร์ทอัพทุกคนเพียงแต่เขาได้ลองทำโครงการนี้ค่ะดีมากๆที่ที่จะที่จะมีต่อไปแล้วก็ให้เด็กเนี่ยสามารถเหมือนกับว่าได้ลองได้เรียนรู้แล้วก็ถ้าเขาถ้าเขาเป็นต่อไปได้เนี่ยหนูว่ามันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นโรงเรียนอนุบาลที่จะบ่มเพาะผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
ขอบคุณคุณต้นนุ่นมากครับ และนี่คือหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรม Startup Thailand League อีกหนึ่งท่านนะครับ ยังไงเราต้องเอาใจช่วยเขานะครับ ให้เขาได้เดินทางเข้าไปถึงฝั่งฝันที่เขาตั้งใจไว้นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณต้นนุ่นมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะสวัสดีค่ะ